คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องที่จะทำให้คุณรวย ใครไม่รวย เรารวยนะคะ คลิปนี้จะได้พบกับเลขเด็ดสำนักดัง แอดหนุ่มเหนือ และเลขจับคู่ล่าง เน้นๆ พร้อมสถิติย้อนหลัง ถ้าพร้อมจะรวยกันแล้ว ก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากข้อมูลตัวเลขของแอดหนุ่มเหนือนะคะ สถิติย้อนหลัง ห้า งวด สามสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ ห้าสาม ออก ห้าสาม ขึ้นบนค่ะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ สองแปด ออก แปดสอง ขึ้นบนฟ้านะคะ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ หนึ่งเก้า ออก เก้าหนึ่ง ลงล่างจ้า สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ หนึ่งสอง ออก หนึ่งสอง ขึ้นบนฟ้านะคะ ล่าสุด งวดที่ผ่านมานะคะ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ ศูนย์สี่สอง แต่น่าเสียดายมากเลยค่ะ ไม่ได้จับคู่สองตัว ศูนย์สอง นะคะ ก็ถือว่าเลขของแอดหนุ่มเหนือ ช่วงนี้สถิติค่อนข้างดีเลยนะคะ สรุป ห้า งวด เข้า สี่ งวด หลุดไปแค่ หนึ่ง งวดเองนะคะ และสำหรับงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดหนุ่มเหนือให้มาแล้วจ้า งวดนี้มีทั้งหมด สอง ใบนะคะ ใบที่หนึ่ง ให้ สาม ตัว ศูนย์ห้าสอง สี่ห้าสอง และ หกห้าสอง ให้ สอง ตัว ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ หกศูนย์ หกสอง และ หกสี่ นะคะ ฟันเน้นๆที่ ห้าสอง ค่ะ สำหรับใบที่สอง น่าจะเป็นชุดคัดพิเศษนะคะ เพราะเป็นตัวเลขเดียวกัน เพียงแต่คัดมาแบบเน้นๆนะคะ ซึ่งให้ สาม ตัวเม็ดเดียว สี่ห้าสอง และให้ สอง ตัว ห้าสอง ห้าศูนย์ กับ หกสอง นะคะ ซึ่งเลข ห้าศูนย์ ก็ตรงกันเลยกับเลขแอดสุยค่ะ สำหรับเลข หกสอง ก็ยังตรงกันกับแม่สารคามนะคะ และ หกสี่ ยังตรงกันกับเลขของอาจารย์นอตตี้ด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขตัวไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆค่ะ ไปดูชุดข้อมูลตัวเลขของจับคู่ล่างเด่นนะคะ แอดไม่ทราบฉายานะคะ เป็นข้อมูลใหม่ แต่เป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง เป็นเลขล่างสามหางเน้นๆ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ทำผลงานไว้ดีมากๆเลยค่ะ ให้หกหกออกหกหกเข้าล่างจริงๆนะคะ และงวดนี้จับคู่ล่างเด่น สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ให้มาแล้วนะคะ สองตัวล่างเน้นๆ แปดเจ็ด แปดสอง และ แปดหก ซึ่งเลข แปดเจ็ด กับ แปดหก ก็ตรงกันเลยกับเลขของพี่ต้อยพี่ประกายนะคะ แอดว่าเลข แปดเจ็ด แปดหก ก็สวยอยู่นะคะ ใครชอบก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางที่ดีให้กับทุกท่าน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ